ลองทายกันเล่นๆดูสิครับว่าที่นี่ที่ไหน วิวสวยงามราวกับต่างประเทศกันเลยนะครับทุกคน ผมมั่นใจว่าหลายๆคนยังไม่รู้จักที่นี่ แม้แต่คนที่เกิดและเติบโตในอำเภอเทพาเองก็ตาม เพราะที่นี่คือเกาะแลหนัง ปูลาลอแน ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลปากบาง อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา วันนี้ผมและทีมงานจะพาทุกคนไปนั่งเรือ ชมความสวยงามของสองฝั่งคลอง ที่ห้อมล้อมไปด้วยป่าโกงกาง ที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลา เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของคนในพื้นที่ และบริเวณใกล้เคียงและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับในการบินโดรนในวันนี้นั่นก็คือการขึ้นและลงในการบินโดรนบนเรือ ซึ่งก็มีความเสี่ยงมากมาย ที่จะทำให้โดรนนั้นลงไปกองอยู่ก้นทะเล แต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน